สวัสดีค่ะ เอิร์ธเปา family มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเปาอยู่ที่สมุทรปราการค่ะ อยู่กับโครงการเทพารักษ์3นะคะ วันนี้เปานัดพี่เอาไว้จะมาดูโครงการกันเนี่ยแหละ จะมาแอบว่ามาดูห้องนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยส่วนกลางสวย ห้องพักกว้างสะอาดนะคะ คือตอนแรกพี่เขาบอกว่าจะให้มาเป็นแบบแขกรับเชิญ แต่จับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้ บอกให้มาเป็นพิธีกรร่วมซะเลย นัดเอาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้จากแขกรับเชิญทำไมให้หนูกลายเป็นพิธีกรคู่คะ
ก็ช่วยพี่หน่อย ช่วยกันหน่อยนะ แต่ว่าค่าตัวเท่าเดิม
ได้แต่พาไปกินข้าวด้วย
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องเปาเนี่ยคะไปเจอกับพี่เก๋ค่ะ เคหะจังหวัดสมุทรปราการสาขา3ไปไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเลย
ทางเขาทำแบบเก๋มากๆเลยอ่ะเหมือนแบบโครง่การใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช
แล้วก็นี่
อืม ทำไมเอ่ย
ชอบกินมาก
เขาเรียกผักอะไรคะ
watercress ขมิ้น
โอ
หรือว่า
้
ข่าขิงอะไรเงี้ย
รู้เยอะนะเนี่ย
แล้วพี่เก๋ล่ะคะลืมหรือเปล่า
ค่ะค่ะ เอาเหรอถ้าไม่บอกพี่ก็ลืมแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนอยู่ไหน
สวัสดีค่ะพี่
อ้าว
มาแล้วอุ้ย
เก๋มาแล้วจ้า
สวัสดีค
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่เก
่ะ
ค่ะน้องเปาสวัสดีน้อง
๋
สวัสดีค่
อ้อม
พี่เก๋นิพาดูจากบรรยากาศแล้วไม่เหมือนที่หนูคิดไว้เลย
ะ อืม
โครงการเทพารักษ์3ของเราเนี่ย พอคนเข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็จะยึดติดกับเดิมๆอ๋อบ้านเคหะเหรอ
ค่ะ
ขอโทษนะบ้านคนจนสภาพความเป็นอยู่เราก็คงจะเหมือนกับสมกับราคาแต่ที่จริงมันไม่ใช่เลยนะคะโครงการนี้เป็นโครงการแรกและจะทำนำร่องให้กับโครงการทุกชุมชนในการเคหะ
ค่ะ
เห็นค่ะเราสามารถทำให้เทียบเท่ากับอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดเอกชนได้เลยนะคะน้องอยากจะรู้ลึกกว่านี้นะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปพบกับคุณประกรณ์พนาวัน
อืม อ่า
คุณประกรณ์อุ้ยแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าหล่อ <laughs> ต้องไปเจอ
อ่ะต้องไปเจอแล้วล่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราค่ะเดี๋ยวพี่เก๋พาไปพบเนาะ
แล้วค่ะ ได้เลยได้
ค่ะ
ไปค่ะ
เลย ตั้งแต่เดินมานี่คือแบบว่าดูเป็นระเบียบระเบียบแล้วก็ทางเดินสะอาดมากๆดูแลดี
ดูแลดีเนาะ
ค่ะแล้วไหนพี่ประกรณ์ล่ะคะ
อ้าวนั่นไง
อ้าว
โอ้โห
โอ้
มายืน เล่าให้น้องทั้งสองฟังสิว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ได้โดนอะไรมามั่ง
โอ้ตั้งแต่ปี 2562 ที่ผมได้รับการเลือกตั้งจากลูกบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับ
มาบริหาร
ค่ะ
ก็ได้รับการท้าทายจากทางผู้บริหารของการเคหะบอกว่าเอ้ยลองทำซิว่าจะทำบ้านเอื้ออาทรยังไงให้เป็นคอนโดให้ได้ โจทย์ที่การเคหะให้มาเนี่ย
ค่ะ
มันยากนะ
แต่พี่ประกรณ์ก็สามารถวางแผนเนาะวางแผนได้ถูกจุดด้วยเพราะว่าเวลาคนมาอยู่รวมกันเขาเรียกสภาพแวดล้อมก็ต้องมาก่อนแล้วคนอยู่อาศัยถึงจะได้สบายใจแล้วก็เป็นไปตามรูปแบบที่พี่วางไว้
สามารถ จะ สภาพแวดล้อม สบายใจ
ลำดับแรกก่อนเลยที่เราเดินมาเนี่ย
ค่ะ
มาเนี่ย
ครับพื้นแตกต่างแล้วถ้าตามปกติทั่วๆไปเทคอนกรีตธรรมดาก็พอแล้วแต่ทำไม
ธรรมดา
อืม
เราถึงต้องใช้พื้นพิมพ์ลายที่มันเป็นสีสันที่มันเล่นอะไรต่างๆนานาเพื่อให้คนรู้สึกว่าต้องรักความสะอาดที่นี่ไม่มีถังขยะนะครับ
ว้าวอ้าวแล้วจะทิ้งกันที่ไหนล่ะคะพี่
เขาก็เก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วก็ไปทิ้งครับ
ใส่กระเป๋าไว้ <laughs> เอาจริงสิ
วัฒนธรรมนี้
ทำได้
ถูกไหมฮะ
คือแบบว่าคือเห็นตามแบบญี่ปุ่นเนาะคืออันนั้นเป็นวัฒนธรรมที่ดีเพราะว่าเขาเหมือนได้รับผิดชอบตัวเองแล้วก็สังคมด้วย
เออใช่ เขาทำของเขา อืม
ครับ
ไม่มีถังขยะเลยเก็บกลับบ้าน
ไม่มี เก็บกลับบ้าน
อืม
นะครับ
สุดยอด
อันนี้คืออย่างแรกเท่านั้นยังมีเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นที่นี่เป็นเอื้อนะครับแต่มีประตูคีย์การ์ด
ค่ะ
อืม
หรูมาก
เนาะ
มี
คอนโดดีๆนี่เอง
ใช่ใช่ใช่
พื้นเนี่ยเราพยายามเปลี่ยนแปลงก็คือเราก็มีการปูพื้นทำพื้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความสะอาดที่นี่กล้าท้าทายครับพื้นเป็นสีขาว
ค่ะ อืม
นั่นหมายถึงอะไรครับความสกปรกที่มันติดรองเท้าเลยเนี่ยมันจะไปแปะพื้นแต่เรากล้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเราต้องการพิสูจน์ให้ลูกบ้านเห็นว่าถ้าทุกคนช่วยกันรักษาเนี่ยยังไงมันก็สะอาด
ค่ะ มันก็ต้อง
อืม
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง
ขาว เอ้ยเป็นคนชอบท้าทาย
เออท้าทายนะบอกแล้ว
อันนี้มีที่ไปที่มานะฮะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราดูบ้านเอื้ออาทรส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นผู้ลุกล้ำเช่นปลูกต้นไม้ปลูกต้นปลูกนี่เราจึงมีการทำกระถางอิฐบล็อกแบบนี้ครับนิติช่วยปลูกลูกบ้านช่วยกันดูแล
อืม
หนึ่งคือได้การมีส่วนร่วมนะครับสองลูกบ้านก็มาช่วยกันปลูกแล้วก็มาเก็บกินกัน
ค่ะ
แต่พี่เก๋บอกกับน้องว่ายังไงนะในการทำอะไรแล้วแต่จะต้อง
อ๋อไม่ใบบังคับนะครับไม่ดำเนินการรุนแรงกับลูกบ้านนะเขายังใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ไม่ ใช่
ค่ะ
ยังปลูก
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาท
ต้นไม้ได้
อ่าฮะแล้ว
อะไรกัน
นะ
แถมแบบว่าใครอยากกินอะไรก็มาเด็ดเอาเดี๋ยวมันก็โตขึ้นไป
โตขึ้นมา
ถูก
เรื่อย
แล้วก็ช่วยกันดูแลไป
ต้องครับ
ๆโอ้ดีค่ะดีครับ
ช่วยกัน กระถางอิฐบล็อกอย่างเงี้ยเราเคยเห็นไหมครับว่าไปตามอาคารส่วนใหญ่จะเจอโพรงทรุด
อืม
อ๋อยิ่งแบบ
แล้วก็เห็น
ใช่
ว่าผ่าน
ช่องว่าง
ใช่ลอยลอย
เวลาไปดินเขาก็จะยุบใช่ไหม
พื้นลอย พื้น
ถูกไหมครับ
คะพื้น
ลอย
ลอยพอลอยเสร็จอะไรเกิดขึ้นครับโพรงด้านล่างเนาะสัตว์เลื้อยคลานน้ำเนิ้มสัตว์มีพิษเข้าไป
ลอย ค่ะ โอ้
การก่อกระถางอิฐบล็อกอย่างนี้ฮะปิดซอกตึกได้
ค่ะ
นะครับยุบตัวเมื่อไหร่เติมดินเติมดินถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราต้องมีวัตถุประสงค์กับลูกบ้านชัดเจนเช่นเราบอกว่าห้ามปลูกเก็บหญ้าเก็บต้นไม้เก็บทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่มีวัตถุประสงค์ที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับลูกบ้านจะแอนตี้
อืม
ว่าเอาคุณมา
นะครับ
อืม
ทำไมล่ะ
จะเอามาทำไม
เออปล่อยไว้
ถูกไหมครับ
เออ
ทำไมล่ะ
แต่กลับกันเนี่ยเราพอเราทำที่จอดรถมอไซค์การทำที่จอดรถมอไซค์เนี่ยคือการดูแลทรัพย์สินลูกบ้านก็จะให้ความร่วมมือโดยอัตโนมัตินะครับอ๋อคุณเอาพื้นที่เราคืนไปนะเรายอมเสียต้นกล้วยเรายอมเสียต้นมะยม
อืม ค่ะ
สมุนไพร
<laughs> เสียไปหลายอย่างเลย
นะฮะ
สมุนไพรไทย
อ่ะของอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
เรายอม นะฮะแต่กับสิ่งที่เขาได้มาคือมันคุ้มค่านะครับเพราะอย่าลืมว่าต้นกล้วยหนึ่งต้นก็ผลประโยชน์แค่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ต้นมะยมหนึ่งต้นก็ผลประโยชน์แค่คนเดียว
อืม
เงินก็เงินมาจากค่าส่วนกลาง
รวม
อ๋อ
พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นการทำอะไรถ้ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยลูกบ้านทุกคนโอเคหมดเราเคยเจอปัญหาหนึ่งไหมฮะ เสียงดังเวลาสตาร์ทกลับเข้าขับออกลูกบ้านที่นี่ให้ความร่วมมือ
โอ้โห
80% นะครับในการเข็นมอไซค์เข้าออก
ค่ะ
เครื่องก่อน
ไม่เคยเห็นแบบนี้
ดับเครื่อง นะครับดับเครื่องครับ
<laughs> ปกติ
ดับเครื่องก่อน
ค่ะ
ที่นี่คือเราพยายามทำทุกวิถีทางแต่เราไม่ได้ไปบอกนะว่าคุณสตาร์ทรถคุณจะโดนค่าปรับเท่านั้นเท่านี้อะไรไม่
อ่าฮะ ไม่ได้ขู่เขา
เราใช้กลยุทธ์คือขอความร่วมมือหนึ่งการดับเครื่องเข็นเข้าเข็นออกคุณไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นถ้าคุณมีลูกคุณมีเมียคุณมีคนที่คุณรักแล้วต้องมานั่งทนเสียง มอไซค์เนี่ย
ตื่น
ค่ะ
คุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับอันนี้คือการที่เราไปอะไรไปปลูกจิตสำนึกเขานะครับเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีส่วนร่วมให้ได้ใครที่ทำดีเราก็โพสต์ลงไลน์กลุ่มชมเขาอยู่
ค่ะ
ชม
เรื่อยๆนะครับส่วนคนที่ไม่ทำก็จะกลายเป็นตัวประหลาดครับ
เป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่
เธอทำ
เนี่ยครับดูตัวอย่างครับเห็นไหมครับ
นี
ไม่ได้สตาร์ทนะครับ
่ตบมือ
อันนี้คือไม่ได้สตาร์ทนะครับเข็นออกครับ
น่ารักมาก
เห็นเลย
ให้เห็นเลยครับ
คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือว่าเป็นแบบบ้านอื่นๆก็สามารถทำตามได้นะคือดี
ได้
อย่างอ้อมไปเห็นบางโครงการเนี่ยเขามีเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้เราดูแลบริหารจัดการแล้วก็ทำความเข้าใจกับลูกบ้านยังไงบ้างคะ
ไก่ชนผมเชื่อมั่นว่ามีทุกโครงการที่นี่ก็มีนะครับเมื่อก่อนที่เรามาเนี่ยที่นี่ก็มีเยอะพอสมควรเราจัดเหมือนเป็นพื้นที่โซนนิ่งเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นการอนุโลมชั่วคราวย้ำนะครับชั่วคราวเพราะเราอนุญาตไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
และผิดกับการเคหะด้วย นะ <laughs> ฮะแต่เราไม่ประกาศเป็นศัตรูเขาเราก็พาเขาไปอยู่ตรงนั้นนะครับแสดงว่าตื่นเช้ามาเมื่อก่อนคนจะเจอแต่ไก่ขันไม่ต้องแล้ว ก็ย้ายไป การเลี้ยงสุนัขจรจัดหรือแมวก็ถือเป็นสิ่งที่ห้ามยากๆอีกเหมือนกันนะครับเนาะและเป็นปัญหาใหญ่ของแต่ละชุมชนสิ่งเหล่านี้มีมาอยู่ก่อนเราบอกจะเอาสุนัขเข้าไปปล่อยก็ใช่ที่นะครับเราก็มีการจัดการลงทะเบียน คุณเลี้ยงไปนะ หนึ่งไม่สร้างความเดือดร้อนเมื่อทุกคนทำตามทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการกับสุนัขจรจัดสุนัขที่สร้างความเดือดร้อนเช่นไปปีนหน้ารถไปทำลายทรัพย์สินเราก็ตามปศุสัตว์มาจับเราเคยไปตามบ้านเอื้อเราไปเจอราวตากผ้าอยู่ตามอาคารนะบนทางเดินภายในอาคารนะครับ
อืม
มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ก็จะขวางทางเดินเนาะอืม
ขวางทางนะครับ ถามว่าเราเก็บราวตากผ้าเนี่ยเราเก็บยังไงก็เก็บไม่หมดแล้วครับ
ค่ะ
แต่วิธีการของผมก็คือการสร้างราวตากผ้าส่วนกลางให้ลูกบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกัน2 คือการบริหารส่วนกลางนะครับถ้าเราไม่ทำสิ่งของจะมาวางโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะโต๊ะเตียง
ก็จะมีมาเรื่อยๆนะยาวเต็มเลยนะ
นะครับนะสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเหมือนเป็นกุศโลบายให้ลูกบ้านอย่างหนึ่งว่าเมื่อมีราวคุณลงมาตากอยู่เรื่อยๆการเดินคุณก็จะเหยียบหญ้าหลังอาคารหญ้าก็จะไม่สูงนะครับของก็จะไม่มีมาวางระเกะระกะกัน
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบว่าพวกเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้หญิงเสื้อผ้าที่เป็นแบบอย่างชุดชั้นในอย่างเงี้ยค่ะที่ผู้หญิงเวลาถ้าเกิดเอามาตากรวมกันก็จะแบบเขินอายเนาะเออไซส์แต่ละคนไม่เท่ากันนะพี่
อ๋อ สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือบริการติดตั้งราวตากผ้าภายในห้องนะครับ
โอ้โห ก็จะดูเป็นระเบียบไป
ระเบียบ
ก็เป็น safe zone ของผู้หญิงไปค่ะ
ผู้หญิงไป
เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นโล่งๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนเดินแจกใบปลิวเดินเสียบใบปลิวก็เดินเข้าได้เลยแต่อันนี้ไม่ครับอันนี้เนี่ยจะเปิดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับคนจะเข้าเนี่ยเฉพาะคนที่อยู่ภายในอาคารเท่านั้นก็ต้องมีแบบมีการ์ดแบบนี้
ค่ะ อืม อ่า อ่า ค่ะ ตัวนี้
ที่ใช้สำหรับเข้าอาคารครับ
ติ้งนอง
เวลาเดินเข้าอาคารมาแล้วสิ่งแรกที่แปลกตาคืออะไรพื้นก่อนเนาะสีขาวตามที่บอกไหม
ใช่
ตามที่คุยไว้ไหม
ไม่มีรอยขีดข่วนเลย
เมื่อทุกอย่างมันเกิดความสะอาดสะอ้านเนี่ยทุกคนก็จะช่วยเองหนึ่งก็วางสิ่งของก็จะไม่กล้าวางนะ
ค่ะ ปกติแล้วก็จะมีรองเท้าละเกะละกะเนาะ
แล้วก็ไม่ ใช่ครับ
รวมกัน
ถ้าเราสังเกตเห็นตรงวาล์วน้ำเห็นไหมครับมีชั้นวางรองเท้าอยู่ด้วย
อ่าใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยวางไม่ได้นะครับผิด
ค่ะ
นะครับแต่เราอนุโลมแทนที่เราจะบังคับเขาห้ามห้ามห้ามแต่ไม่
อัน
ค่ะ
เคยให้ทางออกเขาเนี่ย
ให้ทางออก
อืม
มันก็ไปต่อไม่ได้นะครับแต่อันนี้เราให้ทางออกเขาด้วย
เป็นระเบียบเนาะตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิดอีกแล้ว
ใช่
ที่นี่เนี่ยเราเน้นย้ำและด้านความปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
กล้องอันนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มีตามชั้นนะครับยังมีอีกหลายจุดที่เราทำไว้เพื่อดูความปลอดภัยให้กับผู้พักอาศัยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง control
นี่ถือว่าเป็นห้องปฏิบัติการ
ใช่ครับดูแลทรัพย์สินของผู้พักอาศัยก็คือรถยนต์ของทุกคนแล้วก็กล้องตามชั้นเวลาไปไหนมาไหนก็อุ่นใจเนาะ
ใช
ค่ะ
ปัญหาอาชญากรรมก็ลดลงลูกบ้านดูได้หมดครับ764ห้องดูกล้องผ่านระบบมือถือได้หมด
่ ตลอด24ชั่วโมงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
มีแอปพลิเคชันให้ทุกบ้านด้วย
ใช่ครับแอปพลิเคชันเนี่ยเราสร้างขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์ของเราเองสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะตรวจสอบยอดค่าส่วนกลางเนี่ยต้องโทรถามนิติถูกไหมครับไม่ต้องกดจากมือถือได้เลย
โอ้ อืม โอ้โห
สะดวกมาก
ครบ
ชำระเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาเงินสดมาจ่ายที่นิติแต่ระบบของเราเนี่ยสามารถ รับชำระด้วยระบบโอนเงินหรือระบบ banking เนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมงปัญหาใบคำร้องหรือปัญหาการร้องเรียนต่างๆสมัยก่อนอะไรครับต้องมานิติเขียนคำร้อง
ค่ะ
ฉันเลิกงาน 2 ทุ่มแต่ฉันร้องเรียนนิติไม่ได้
นิติเลิก
นะฮะ
อืม <laughs>
งานแล้วหมดเวลาทำ
โอ้
ไม่มี
งาน
โหหมดแล้วครับจบมันทำอะไรไม่ได้หยิบมือถือเราเลย
ใครให้ ร้องเรียนเลย
ผ่านแอปพลิเคชันเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
แอปพลิเคชันเราเนี่ยเวลาลูกบ้านส่งใบคำร้องส่งอะไรเข้ามาต่างๆนานาเนี่ยนะครับไม่ได้เห็นแค่คนทำงานนะครับกรรมการนิติก็เห็นทุกคนตรวจสอบได้ทุกคนดูได้ว่างานตัวเองจะ run ไปเมื่อไหร่รถในที่จอดอยู่ในนิติเราเนี่ยลงทะเบียนทุกคันนะครับเราสามารถ
ค่ะ
search หมายเลขทะเบียนแล้วรู้ห้องเบอร์โทรเขาได้เลย
โอ้โห
ค่ะ
ตามได้เลยนะครับคุณอยู่ห้องนี้นะครับรถหมายเลขทะเบียนนี้จอดขวางอยู่พี่
อ่ะ ขยับหน่อย
รถล็อกเบรกมือโอ้ยพี่ขอโทษรีบลงมานะครับชุมชนน่าอยู่ใครก็พูดได้นะครับแต่ก็จะต้องประกอบไปด้วยความสะอาดความปลอดภัยความสวยงาม
อืม ค่ะ
ความสว่าง
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือการมีส่วนร่วม
พี่ประกรณ์พูดแบบนี้เราเห็นแบบนี้คือแบบอยากเป็นเจ้าของอ่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่เก๋พาน้องเปาไปดูห้องตัวอย่างสวยไหม
ได้ไหมคะ โอ
สวย
คะ
สวยไหมครับ
มาก
กว้างมาก โหนี่คือ คอนโดดีๆอ่ะ
ใช่
มีห้องรับแขกมีห้องทำงานเป็นห้องนอนที่สามารถนอนกันทั้งครอบครัวได้
อ่า
ได้เลยค่ะระเบียงใช้สอยแล้วก็ห้องน้ำนะคะก็จะแยกส่วนออกืมา
เลยเนาะ อ ม
อืม
ก็สามารถทำเป็นครัวได
ให้เครื่องซักผ้าใช่เป็นค้รัวแล้วก็ที่ซักผ้าอะไรได้นะคะ
ค่ะอืม
จากการที่เราดูสภาพแวดล้อมแล้วก็มา
ค่ะ
ดูห้องตัวอย่าง
อืม
เป็นการตัดสินใจที่จะซื้อโครงการดีๆของการเคหะของพี่ไหมคะ
นี่เสนอขายแล้ว
เลยค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้ อันนี้ต้องแอบไปถามคุณแม่ค่ะ เป็นผู้แบบว่าอนุมัติให้เปา คือตั้งแต่เราเข้ามาเนาะ ได้เห็นว่าส่วนกลางเป็นยังไง แล้วการดูแลของนิติทางนี้คือดูแลลูกบ้านแบบเอาใจใส่มากๆ
เห็นว่า
ครับ
แล้วส่วนเขาเรียกว่าลูกบ้านก็มีส่วน
อืม
ส่วนร่วม
ร่วมในการดูแลด้วย คืออยากบอกว่าการที่เราแบบมีบ้านที่ดีเนี่ยทำให้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ
ยิ่งได้อยู่ได้เจอเพื่อนบ้านที่ดีๆ ชีวิตมันก็จะบวกความสุขเพิ่มไปอีก เวลาทำงานเวลาแบบได้อยู่กับครอบครัวมันก็จะ
ค่ะ
happy มาก
อ่า
ชอบขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากอย่าหลงนะคะ
เดี๋ยว สักห้องสัก20ห้อง
20 ห้อง
ขอเวลาไปคิดนิด
พี่เก๋รออยู่นะ
ค่ะ
นึง
พี่เก๋รออยู่นะ
อ่า
ครับ
ค่ะและเนี่ยค่ะก็เป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะของการพัฒนานะคะโดยการเคหะแห่งชาติและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ได้มีการดูแลนะคะทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็คุณภาพชีวิตควบคู่กันไปด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งพี่เก๋แล้วก็พี่ประกรณ์มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
รวมถึงพิธีกรสาวสวยนะคะเสียงเพราะของเราน้องเปาด้วยนะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากเลยน้องเปา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะส่วน EP หน้าเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะโครงการที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันได้ใน EP ต่อไปของรายการครบเครื่องเรื่องชุมชนอ่ะแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมสามารถส่งมาพูดกันได้นะว่าวันนี้น้องเปาว้าวว้าวไปกี่คำไปกี่ครั้งนะคะเพราะว่าเซอร์ไพรส์มาก
เยอะมากเยอะมาก
นะคะไว้มาเจอกันได้ใหม่ค่ะวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีคร
ดีค่
สวัสดีค่
ับ
บ๊ายบา
ะบ๊ายบาย
ะบ๊ายบา
ย
ย
พัฒนาคุณภาพการอยู่อาศัย พัฒนาสังคมไทยยั่งยืน โดยการเคหะแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์